สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 29 มีนาคม 2022 กันอีกครั้งนะครับ อะไรเกิดขึ้นในวิญญาณเมื่อท่านตอบรับคำเชิญจากพระเจ้าให้เข้าอยู่ในสวรรค์กับพระองค์ อัศจรรย์ยิ่งใหญ่มโหฬารครับ เกินกว่าความคิดความเข้าใจเหตุผลของมนุษย์ครับ คือได้เกิดใหม่ครับ จริงๆครับ ได้เป็นลูกของพระเจ้าอยู่ในสวรรค์ทันทีเลยครับ ไม่ต้องรอให้ตายก่อนนะครับ ในพระธรรม1เปโตรบทที่1ข้อที่3-5ได้บอกว่า สรรเสริญพระเจ้า พระบิดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ด้วยพระเมตตายิ่งใหญ่ พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายบังเกิดใหม่ เข้าในความหวังอันยืนยง โดยการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูคริสต์ และได้เป็นทายาทเข้าในมรดกอันไม่มีวันเสื่อมสลาย เน่าเสีย หรือเลือนหายไป ซึ่งได้ทรงเตรียมไว้ในสวรรค์แล้วเพื่อพวกท่าน โดยผ่านความเชื่อในพระเยซู และพระเจ้าได้ทรงปกป้องพวกท่านไว้ด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ ไปจนถึงความรอดอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ซึ่งพร้อมแล้วที่จะปรากฏในวาระสุดท้าย วิญญาณออกจากร่างกาย ความหวังใจในความรอด การรับการบังเกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าได้ประทานให้แล้ว ซึ่งนับเป็นความหวังเดียวที่เหลืออยู่ของคริสเตียนทุกสมัย โดยพระเจ้าเป็นผู้กระทำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด ทั้งความเชื่อก็ประทานให้ การบังเกิดใหม่ก็ประทานให้ แม้กระทั่งพอได้รับความรอดโดยพระคุณแล้ว ก็ยังปกปัก คุ้มครอง ดูแลด้วยฤทธิเดชอำนาจของพระองค์ที่ไม่มีวันสูญสิ้นไปได้เลย ไม่มีใครมาทำร้ายเรา ไม่มีใครมาเอาเราออกจากมืออันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าได้ เราปลอดภัยอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านิรันดร์แล้ว โดยพระเจ้าเป็นผู้ปกปักคุ้มครองดูแลให้เราไม่ต้องกลัว แม้ความตาย การทุกข์ทรมาน การถูกคมดาบ การข่มเหงรังแก ก็ไม่สามารถมาเอาเราออกไปจากความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์ได้เลยนะครับ คริสเตียนในสมัยนั้นคือในยุคจักรวรรดิโรมันถูกทดลองต่างๆนานา ต้องโกหกว่าไม่ใช่คริสเตียน ต้องปฏิเสธพระเยซู เพราะไม่อยากจะทนทุกข์ทรมาน เพราะกลัวถูกการข่มเหงรังแก แต่ถึงแม้ว่าต้องมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดระแวง ท่ามกลางภยันตรายรอบด้าน แต่เขาเหล่านั้นก็มีความมั่นใจว่าเขายังคงอยู่ในความรอดในการได้บังเกิดใหม่เป็นลูกพระเจ้าแล้ว และเขาได้อยู่ในพระคริสต์ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ได้รับความรอดของพระเจ้าตลอดเวลา ผู้คนสามารถทำร้ายเขาได้เพียงแค่ร่างกายเท่านั้น แต่ทางวิญญาณเขาได้รับความรอด ได้รับการปกปัก ดูแล รักษาความรอดนั้นโดยพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ คริสเตียนผู้เชื่อไม่ว่าจะสมัยไหนก็ตามที่ได้รับการบังเกิดใหม่แล้ว จะไม่มีวันสูญเสียความรอด หรือสูญเสียฐานะของความเป็นลูกของพระเจ้าไปได้เลย รอดแล้ว รอดเลยนะครับ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ตอบรับคำเชิญกลับมาหาพระเจ้า และขอพระเจ้าช่วย ร้องเรียกพระนามของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดเท่านั้น ที่เหลือจากนั้นเป็นหน้าที่ของพระเจ้าเป็นผู้กระทำทั้งหมด และกระทำสำเร็จแล้วด้วย คือที่พระเยซูคริสต์ พระเจ้าอวยพระพรครับ อาเมน